สวัสดีครับช่างอ้อม Official ครับ วันนี้ ช่วงบ่ายๆครับมาหาเก็บเห็ดแดงพี่น้อง มาเก็บเห็ดแดงครับ เก็บเห็ดแดง ดอกงามๆพี่น้องเนี่ย เห็ดแดง มาเก็บหลายที่แล้วครับแต่บ่ได้ทำคลิปนะครับวันนี้ ถือโอกาสทำคลิปซะเลยนะครับ เก็บเห็ดแดง เห็ดแดงเห็ดน้ำหมากนั่นแหละครับ แล้วแต่พื้นที่เรียกนะครับ ผมเรียกเห็ดแดงเห็ดน้ำหมากนะครับ รอยข้าเจ้ามาเขี่ยแล้วครับ ผมมาทีหลังเพิ่น วันนี้มาสายหน่อย มาซะจนบ่ายแล้วครับ เห็ดแดง เป็นป่ายูคาครับ แต่ว่าเห็ดแดงเกิดแล้วนะผมมาเก็บไปขุถังหนึ่งครับ ผมมาเก็บไปขุถังหนึ่งวันนี้มาดูครับว่าสิหมานบ่ นะครับว่าจะได้หลายบ่ครับโอ้ เห็ดแดง เถาก็มีครับดอกเถา ดอกเถา <coughs> มันก็ทำบ่เถาแล้วครับเพราะว่ามัน มันบ่มีฝนครับฝนเพิ่งตกลงมาเมื่อวานนี่ นะครับ ฝนเพิ่งตกลงมาเมื่อวานนี่ มาเบิ่งครับ ลอยเข้ามา ป่านี่ผมว่าบ่มีคนเข้าแล้วนะ มีคนเข้าคือกันครับ นี่ครับเริ่ม ได้พอแกงแล้วพี่น้อง ก็ยังมีพอได้เก็บอยู่พี่น้อง เก็บแดง เนี่ย แดงสวยครับ จูมมันเออโอ้ย จูมมันครับพี่น้อง จูมกำลังขึ้นเลย จูมก็อึ๊บ มันก็เกิดมาบ่มีน้ำมันก็เป็นแห้งๆเลยพี่น้อง ครับ มันแห้งเฉยๆครับกินได้อยู่ครับ แห้งมันแห้ง ดอกสวยๆเลยพี่น้อง แดงโล่ ปั๊บ แดงโล่แดงโล่ ให้ดูกัน เนี่ยดอกงามๆงามเลยพี่น้อง งูนี่ครับพี่น้องคุณ เดี๋ยวผมพาไปเก็บนะครับ เนี่ย เฮ็บสามดอกที่เดียวไปต่อครับ พี่น้องมาเห็นเห็ดยูคาอีกครับ เห็ดยูคางามๆเลย อ่ะแต่ถึงเห็ดแดงเห็ดยูคาครับปันเนี่ย งามเลยครับ ขึ้นเป็นหมู อ้าว เก็บไปเรื่อยๆน้องมาช่วง บ่ายสี่โมง กับมันที่เขาครับบ่ตัดขาดอก ครับพี่น้องเก็บต่อครับเห็ดขาวดินที่เนี่ยเห็ดแป้งแหละครับ เห็ดขาวดินหรือเห็ดแป้งนี่แหละครับแล้วแต่พื้นที่เรียกนะครับ มีดเป็นไหนเนาะ ไอ้ครับเป็นหมูเลยพี่น้อง มองดีๆนั่นนะ อืม เนี่ย เห็นไหมพี่น้อง ไข่มัน งามเลยพี่น้อง โอ้ เลยเฮ็ดยูคาครับพี่น้องเลยเฮ็ดยูคา งามเฮ็ดยูคาเฮ้ยปุ่นนะดอก เห็นไหมครับพี่น้อง เนี่ยหมานทั้งเฮ็ดดินหมานทั้งเฮ็ดยูคาแหละวันนี้ มาเก็บพี่น้องมาเก็บมาเก็บ นี่ งามเลยเฮ็ดยูคาโอ้เฮ็ดไอ้ขาวดินครับ เฮ็ดแป้งขึ้นเป็นหมูเลยพี่น้อง อึบโอ้ยอยู่ใกล้ๆ เอา อยู่ใกล้ๆเนี่ย อึบ หาเห็ดขาวดินก่อน นะครับมันเป็นหมูเลยเนี่ย โอ้ยขึ้นเป็นหมูเลยพี่น้อง มันมาอีกแล้ววันนี้ มาอีกแล้วพี่น้องมาอีกแล้วเนี่ยครับ เห็นไหมพี่น้อง เก็บช้าๆเป็นหมูเลยพี่น้องเลย งามๆเลยครับดอกใหญ่ๆ หาดูดีๆไม่เท่าไม่เท่า ใช้ได้ เก็บต่อพี่น้อง เห็ดแดง ดอกใหญ่เห็ดยูคากำลังขึ้นมันบ่ครับเนี่ย นี่ครับ เห็ดยูคากำลังขึ้น แต่แกงใหญ่แล้วพี่น้องหมานแล้วหมานแล้วหาต่อหาต่อ เก็บต่อพี่น้อง หยุด เห็ดแป้ง เห็ดแป้งเห็ดแป้ง ไปช้าๆพี่น้องไข่มัน นี่ ดอกงามๆเลยพี่น้อง ดอกงามๆนี่ ดอกใหญ่อยู่นี่นี่ ดอกงามๆพี่น้องดอกงามๆมาครับโอ้ยดอกนี่เท่าแล้ว เท่าแล้วครับ สองดอกบ่เท่าใช้ได้ สองดอกไม่เท่าใช้ได้ครับ เห็นนึกว่าเห็ดละโงกเลยครับนี่บ่แม่น เห็ดละแงกกินละตาย นะครับไปเก็บเห็ดดินเห็ดหนังถ้าเห็นก็จะไปเก็บเด้อครับ สังเกตง่ายๆนะครับมันจะมีปอกขาพวกนี้มันจะมีแว่นอยู่ครับ ครับที่แรกนึกว่าแต่เห็ดละโงก บ่แม่นครับ ว่าฝนบ่ค่อยตก โอ้ แตกเบิดน้ำเลย เห็ดยูคาก็เกิด เอา เห็นเห็ดไหนเก็บเห็ดนั่นแหละพี่น้อง ดอกงามเลย อึบ มามา เก็บนำกันได้พี่น้อง มันมันคือเก่าครับ แกงรวมเลย วันนี้ แกงเห็ดรวมนะครับแกงใส่เห็ดยูคาพร้อมเลย แสบๆขมอำลำตัว อึ๊บ ดอกงามๆ นี่พี่น้องเก็บเห็ดยูคาต่อวันนี้ เดี๋ยวก็ค่อยเดินหาเห็ด แดงอีกครับ เห็นเห็ดยูคาเก็บเห็ดยูคาพี่น้อง อันนี้เป็นปางช้างเก่าครับ เก็บต่อพี่น้องมันแอบมันแอบ มันแอบอยู่นี่มันแอบอยู่นี่สองดอก มีมันแต่ดอกใหญ่ๆงามเลยพี่น้อง ดอกนึง เออ แถมลูกน้อยด้วยเนี่ย แถมลูกน้อยมา โอ้ยนี่ดอกมันบ่เห็น ตายแล้วดอกงามๆเลยพี่น้อง ดอกงามๆเลย เห็ดขาวดิน เห็ดขาวดินอยู่ใกล้ๆกันเจออีกแล้วพี่น้อง กำลังขึ้นจุ่มเลย จุ่มงามๆเลย ขาวดินงามๆขาวใหญ่ๆ อึ๊บ เนี่ย พี่น้องวันนี้ ได้เรื่อยๆครับได้เรื่อยๆอู้เห็ดอยู่ค่ะ เกือบบ่เห็นครับ มันแอบอยู่อย่างนี้ พี่น้อง เนี่ย ปีนเผาเลยเห็ด เนี่ยงามๆเลยพี่น้องเห็ดขาวดิน มันมันนะพี่น้อง เขาแอบอยู่อย่างนี้ เห็ด ต่างเดินหาเห็ดปวกพร้อมนะครับ ดูจิมานเพราะวันนี้วันได้หลายดอกอยู่ แต่วันนี้เก็บเก็บพี่น้องเก็บ มันมานแล้ว ครับครึ่งคู่แล้วครึ่งถังแล้วครึ่งถังแล้ว เนี่ย เห็ดแดง อึบเนี่ย มาเห็ดขาวดิน ปั๊บ ขาวดินโอ้เรียงกันเลยโอ้ เท่าไปนี่ ใช้ได้อยู่ อึบ เกิดเป็นหมูครับเห็ดขาวดิน ยังไม่เท่าดอก เกือบเท่าแล้วเนี่ย มาแอบเป็นนี่อีก ปั๊บนี่โอ้ดอกน้อย ไหนแล้วไปเอาไข่มันอีกทีนี่เกือบมองไม่เห็น งามๆเลย มีอีกไหม ก่อนกลับครับพี่น้อง ก่อนกลับหาลงมาแล้ว ค่ำแล้วครับ ได้ยินเสียงหลานร้องไห้แล้วครับก่อนกลับ เก็บเห็ดขาวก่อนครับ อึ๊บนี่ พอได้เก็บอยู่พี่น้อง ครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งกดการแจ้งเตือนผมด้วยเด้อครับสำหรับคลิปนี้ก็ ฝากไว้เพียงเท่านี้ครับนี่ครับผลงานนะครับ ได้หลายแล้วครับได้แกงใหญ่เลยครับมันมันได้เก่าเลยครับพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ฝากไว้เพียงนี้ครับสวัสดีครับ